ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าแบบคือถามว่าสนใจไหมสนใจแต่ยังรู้สึกว่าแบบมีความกลัวอยู่ลึกๆคอนโดไหนดีทำเลไหนดีแบบเห็นบอกว่าแบบอันนี้จะได้รายได้ดีนะอย่างโน้นอย่างนี้อันนั้นแบบคอนโดแบบเป็นล้านอันนี้แบบเป็น10 ล้านแล้วแบบควรเลือกแบบไหนดีอ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่องของเรานะคะก็มีแขกรับเชิญเป็นคนแรกนะคะ ก็คือพี่อีคค่ะจาก I Love Gem ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ EQ นะครับหรือว่า EQ พ่อค้าเพชรนะครับจากร้าน I Love Gem นะครับก็เป็นช่อง YouTube นะครับอยู่ที่ช่อง I Love Gem รู้ไว้ใช้ดูเพชรนะครับก็จะมีจิวเวลรี่สวยๆให้ดูกันในทุกๆสัปดาห์เลย
แล้วถ้าแบบว่าคนที่แบบว่าอยากไปดูเพชรอย่างเงี้ยก็คือที่ร้าน location ตรงไหนยังไงบ้างคะ
อยู่ที่ถนนมเหศักดิ์สีลมครับก็สามารถดูตาม location นะครับแล้วก็มาที่ร้านได้ครับผมเราก็จะมีออกบูธบ้างนะครับก็คือตามโอกาสต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเวลาไปออกบูธเนี่ยก็จะมีโพสต์ไว้ใน
อืม
Facebook นะครับหรือใน TikTok อะไรอย่างนี้ก็มีก็สามารถติดตามได้
ก็ อ๋อชื่อช่องก็คือชื่อเพจก็คือ I Love Gem เลย
เหมือน กัน I Love Gem เหมือนกันใช่แล้ว
ก็เดี๋ยวขออนุญาตเข้าเรื่องในเรื่องของคำถามเลยว่าพอดีก็ของพวกเราเนาะKORAKIIDEA นะคะก็ทำเกี่ยวกับคอนโดปล่อยเช่าเป็น part ของอสังหาริมทรัพย์ก็อยากรู้ค่ะว่าในชีวิตประจำวันหรือว่าในครอบครัวของพี่อีกเองอะค่ะมีการลงทุนเกี่ยวกับอสังหาอยู่บ้างไหม
อื ม จริงๆในเรื่องของคอนโดเนี่ยคือพอรู้จักกับวาวเนี่ยก็จะได้ยินคำว่าคอนโดปล่อยเช่ามาเหมือนกันแต่ในความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยคือแบบแทบไม่ได้มีใช้เลยอะไรประมาณนี้นะครับรู้สึกว่าแบบเงินหมุนกันแบบว่าโอ้ยต้องไปทำอย่างอื่นตลอดเหมือนกับแบบเหมือนกับไม่รู้สึกว่าแบบว่าเอาเงินเย็นไปทำอะไรตรงไหนหรือแบบก่อให้เกิดแบบ passive income ได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของครอบครัวมีใช้บ้างมีเหมือนกับว่ามีพื้นที่มีคอนโดเป็นไม่ใช่คอนโดเขาเรียกว่าเป็นอาคารสำนักงานประมาณนี้ใช่ไหมที่แบบว่าสามารถให้เช่าเป็นร้านอาหารเข้ามาเช่าได้อะไรอย่างนี้แต่ในส่วนตัวเองไม่มีอ่า
ค่ะ ก็คือเป็น ผู้ประกอบการก็คือร้านอาหารมาเช่าของพี่อีกต่อ
ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่
ก็คือว่าได้รับค่าเช่าทุกเดือนจากอสังหาที่เรามีอยู่แล้ว
อ่า ถูกต้องใช่
จริงๆก็ลักษณะคล้ายๆกันเลยนะคะก็คือคอนโดปล่อยเช่าก็คือซื้อคอนโดเหมือนเป็นซื้อโรงแรมหรือซื้อแบบเป็นอสังหาของตัวเองหนึ่งห้องเนี่ยแล้วก็รับค่าเช่าทุกเดือนจากทรัพย์สินของเรานะคะจริงๆลักษณะคล้ายๆกันเลยค่ะก็เพราะว่าหลายๆคนน่ะน่าจะมีอสังหาอยู่ในมือแหละแต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยคือมันสร้างเป็น
อืม
passive income ให้เราได้จริงๆก็คือเหมือนไม่ได้เอาทฤษฎีกับปฏิบัติเนี่ยมา matching กันก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยอันนี้มันคือไอเดียที่สร้าง
อืม
passive income จริงๆใช่ไหมอย่างเงี้ยเนาะค่ะ
ใช่จริงๆต้องบอกว่าแบบคือถามว่าสนใจไหมสนใจแต่ยังรู้สึกว่าแบบมีความกลัวอยู่ลึกๆรู้สึกว่าแบบว่าคอนโดมันจะเลือกยังไงอะคือแบบคอนโดมันแบบเห็นไหมว่ายุคนี้มันแบบเยอะมากแล้วไม่รู้ว่าแบบว่าคอนโดไหนดีทำเลไหนดีแบบเห็นบอกว่าแบบอันนี้จะได้รายได้ดีนะอย่างโน้นอย่างนี้อันนั้นแบบคอนโดแบบเป็นล้านอันนี้แบบเป็น10 ล้านแล้วแบบควรเลือกแบบไหนดีอะอันนี้คิดว่ายังไม่ค่อยรู้เลย
ความเสี่ยงมันมีหลายอย่างว่าจะเลือกถูกไหมอย่างที่เคยนอกรอบกันคุยกันมาก่อนว่าพี่เอกบอกว่าจะมีคอนโดที่เขาซื้อแล้วติดดอยมันจะปล่อยเช่าได้จริงไหมมันจะขายต่อได้จริงไหมอันนี้พี่คิดว่าหลักการสำคัญเนี่ยที่เราจะต้องเรียนรู้ก่อนเนี่ยคืออะไรบ้างคะ
อืม อืมอืม อืมใช่ จริงๆอยากรู้บางทีก็ต้องรู้เหมือนกับแบบว่าเขาเรียกว่าคอนโดนี้คือถ้าเราซื้อไปแล้วอนาคตจะแบบว่าแบบมูลค่าเพิ่มขึ้นไหมอันนี้สำคัญที่สุดคือรู้สึกว่าแบบว่าถ้าซื้อไปแล้วเป็นสินทรัพย์ที่แบบว่าแบบเสื่อมมูลค่าเนี่ยก็ไม่น่าซื้อใช่ไหม
อืม อืมค่ะ
คือมีเขาเรียกว่ามีผลตอบแทนที่แบบว่าจะมาคุ้มทุนไหมอะไรอย่างนี้เราจะได้วางแผนได้ว่าเราจะสามารถมีเงินหมุนเวียนมาอะไรในธุรกิจของเราต่อไปได้อนาคตอยู่ที่เท่าไหร่ยังไงบ้างจะได้วางแผนในเรื่องของสินทรัพย์ของเราได้
พี่อีคิดว่าปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้อสังหาของเราเนี่ยไม่ติดดอย ความรู้อะไรที่เราจำเป็นต้องรู้บ้างว่าอยากขอไอเดียค่ะ
ไม่ติดดอยเหรอ อันนี้แบบไม่รู้อะไรเลยนะ ถ้าในไอเดียนะคือคิดว่าทำเล
ค่ะ
คือแค่มองว่าถ้าอยู่ในพื้นที่ใจกลางเมืองมันน่าจะมีคนเช่าเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าไปวิวห่างๆหน่อยอาจจะแบบว่าคนเช่าน้อยหน่อยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่นะ
อืม
ในเรื่องของชื่อผู้
แบรนด์
ชื่อแบรนด์ใช่แบรนด์อะไรเงี้ยคือก็เคยได้ยินมาว่าแบบบางแบรนด์เนี่ยแบบว่าแบบดูดีหรือแบบว่าคนน่าสนใจอะไรอย่างนี้
คิดออกสองอย่าง
ตอนนี้คิดออกสองอย่าง
<laughs>
ห้องสวยไหมห้องสวย
อ๋อดูส่วนกลางด้วยไหมคะคลับเฮาส์
<laughs> อ่ะ ส่วนกลางเหรอเออจริงๆมันมีเรื่องของส่วนกลางด้วยเนาะใช่ไหมคือพอดีอยู่บ้านแบบเป็นบ้านธรรมดา <laughs>
ก็คือเป็นบ้านที่เหมือนรีสอร์ทอยู่แล้วหรือเปล่า
ไม่เคยอยู่คอนโด <laughs> ไม่ขนาดนั้นแต่ไม่เคยอยู่คอนโดเลยไม่ค่อยรู้ว่าแบบต้องมีส่วนกลางอะไรยังไงบ้าง
สำหรับใครนะคะที่ต้องการความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์อย่างที่บอกกันเลยว่าความรู้มันจะต้องมีเยอะหน่อยนะคะเพื่อลดความเสี่ยงเนาะก็ฝากติดตามนะคะเว็บไซต์ของ
อืมใช่
KORAKIIDEA ค่ะเราจะมีบล็อกและมีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับโครงการแล้วก็ทำเลต่างๆนะคะแล้วก็รวมไปถึงค่ะช่อง YouTube ของพวกเรานะคะฝากติดตามไว้ด้วยเพราะว่ามีเนื้อหาข้อมูลอัปเดตเสมอเลยนะคะในช่องของ YouTube ค่ะแล้วถ้าอยากติดตามเกี่ยวกับเพชรล่ะคะ
อ่ะถ้าอยากติดตามเกี่ยวกับเพชรนะครับก็ต้องช่อง I Love Gem รู้ไว้ใช้ดูเพชรนะครับเราก็จะมีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเพชรนะครับแล้วก็มีรีวิวจิวเวลรี่เพชรสวยๆนะครับมาให้ดูกันทุกๆสัปดาห์เลยทีเดียวมี passive income แล้วมาช้อปปิ้งที่ I Love Gem ได้นะครับอันนี้รับรองดูแลให้เต็มที่เลย
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่มีคนมา collab ด้วยนะคะวันนี้ก็อยากขอบคุณพี่อีค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวต้องมาบ่อยๆต้องมาบ่อยๆนะ
ว่า โอเคไว้โอกาสหน้านะคะก็มาติดตามพวกเราอีกนะคะว่าจะมีการ collab เนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับอสังหาแล้วก็เกี่ยวกับเพชรอะไรได้อีกนะคะในโอกาสหน้าค่ะ